สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กันใน map Fisch ครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่จะมาแจกโค้ดแล้วก็สรุปอัปเดตท่านผู้ชมก็อัปเดตนี้มีเบ็ดใหม่มาสองคันเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอควาเรียมนะครับผมแล้วก็ปลาที่หายไปด้วยนะครับอ่าโอเคก็ก่อนที่เราจะไปสรุปอัปเดตนะครับผมก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เนาะถ้าใครกดแล้วก็เชิญไปรับชมคลิปกันได้เลยโอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ขอฝากเสื้อนี้ด้วยนะท่านผู้ชมฝากอุดหนุนด้วยนะครับก็สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเสื้อนักตกปลาชุดนี้เนาะก็สำหรับอัปเดตนี้เนาะมีเบ็ดใหม่สองคันท่านผู้ชมแล้วก็ไอตัวอควาเรียมนะครับผมแล้วก็ปลาที่หายไปสำหรับใครที่ปลาในคลังหายท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับปลาในคลังหายเกลี้ยงเลยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย สามารถไปดูได้ในอควาเรียมท่านผู้ชม ให้วับไปที่อควาเรียมท่านผู้ชม กดตรงอควาเรียมตรงนี้เนาะแล้วก็ไปที่ My Aquarium นะครับ อ่ะเมื่อเรามาถึงในอควาเรียมแล้วนะครับผมเดินมาทางขวาครับตรงนี้จะมีกล่องเก็บของอยู่ท่านผู้ชม เนี่ยเราสามารถเอาปลามาใส่ในนี้ได้นะครับ ใครที่มีปลาเยอะๆเนี่ยเนี่ยลากปลามาใส่ในนี้ได้เลย สำหรับใครที่หายนะ สำหรับใครที่หายนะสามารถดึงเข้าดึงออกได้ท่านผู้ชม เนี่ยครับ กดเข้าไปถ้าจะเอาออกก็กดคลิกธรรมดานะครับ จะเอาเข้าก็เอาเข้าลากแบบนี้เนาะ โอเคนะสำหรับใครที่หายไปแล้วไม่ต้องตกใจท่านผู้ชม นี่เลยวับมาในอควาเรียมก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่ปลาเยอะๆแล้วไม่อยากขายปลาอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถทำให้เราแบบเข้าเกมได้ไวขึ้นนะครับโหลดเกมนะเข้าหน้าเกมอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคก็จบเรื่องปลาหายเนาะแล้วก็ระบบอควาเรียมท่านผู้ชมต่อไปท่านผู้ชมก็จะเป็นจุดรับ quest เบ็ดใหม่ท่านผู้ชม ก็สำหรับเบ็ดอันแรกเนี่ยเราต้องลงไปที่ ไอตัว The Depth นะครับแล้วก็ไปที่ห้องดนตรีท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเนาะเดี๋ยวดูน้ำวนก่อน อ่ะเจอน้ำวนท่านผู้ชมให้ลงไปที่น้ำวนเนาะ ให้ลงไปที่น้ำวนครับเราต้องไปที่ห้องดนตรีท่านผู้ชม นี่ครับ ลงมาแล้วก็ไปด้านล่างต่อเลยครับ อ่าพอเข้ามาใน The Depth แล้วเนาะก็ตรงเข้าไปที่ด้านในเลยท่านผู้ชม อ่ะเข้ามาที่ด้านในนี้เนาะ ในนี้จะเรียกว่าถ้ำคริสตัลท่านผู้ชมแล้วก็การที่จะลงไปทำภารกิจของเบ็ดท่านผู้ชมอันต่อไปน่ะเราต้องมีตัวหิน enchant ติดกลายพันธุ์ Chaotic เนาะกลายพันธุ์ Chaotic เนี่ยสามารถ หาได้จากการเอาเบ็ดเนี่ยไป enchant ให้ติด Chaotic นะครับเนี่ยเนี่ยให้ติด buff อันนี้ท่านผู้ชม Chaotic แล้วก็มาตกที่ The Depth ท่านผู้ชมที่ The Depth เนี่ยมันจะมีตัวหิน relic drop เยอะเนาะเป็น relic ธรรมดาท่านผู้ชม หิน relic อันแรกเลยนะครับให้ติดกลายพันธุ์ Chaotic แล้วก็มายัดใส่ตรงกลางนี้เนาะ เนี่ย มายัดใส่ตัวนี้พอยัดใส่ตัวนี้เสร็จนะครับผม ตัวนี้มันก็จะเป็นห้องนะผู้ชม ห้องตัวนี้มันจะเปิดแล้วก็ลงไปด้านล่างครับ อ่ะที่ด้านล่างนี้จะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมมันจะให้ quest เรามานะครับผมไปทำเบ็ดใหม่ตัวเนี้ยมันจะเป็นภารกิจแบบต่อเนื่องนะท่านผู้ชม ต่อเนื่องพี่ไม่แน่ใจอะว่ามันมีทั้งหมดกี่ quest นะครับ ตอนเนี้ยพี่ยังไม่ผ่าน quest แรกเลย ไอตัวปริศนาคำใบ้มันเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่บอกเลยว่าต้องไปตกปลาไหนเนาะมันจะใบ้คำมานะท่านผู้ชม ส่วนวิธีการหาเบ็ดเนี่ยทำ quest อะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอสอนหาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอ่านี่ก็จะเป็นจุดแรกท่านผู้ชมสำหรับ quest ทำเบ็ดใหม่เนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมอีกจุดหนึ่งก็ต้องลงไปที่ไอตัว ล่องลึกมารีน่านะครับผมล่องลึกมารีน่าชั้นที่สี่ครับไอวิธีลงไปเนี่ยพี่เคยทำคลิปสอนไปแล้วลองไปหาดูเนาะสอนลงมารีน่าชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่อะไรเนี่ยพี่เคยทำคลิปสอนไปละ อ่ะเดี๋ยวพี่จะใช้ตัวนี้ warp ไปท่านผู้ชมไอตัวนกหวีดนะครับเดี๋ยวพี่จะเอานกหวีดอันนี้นะ warp ไปท่านผู้ชม นี่นะครับ ตัวนี้เลยชั้นสี่ตัวนี้เลยนะครับทำกีตาร์ตรงนี้ ใช้เงินในการ warp สองแสน สำหรับใครเนี่ยที่ซื้อนกหวีดมาแล้วเนี่ยไอตัวนี้ยังไม่ปลดล็อกเนี่ยเราต้องตกอัลบั้มปลาในพื้นที่นั้นให้เต็มครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ อ่ะแล้วพี่ก็จะ warp ไปนะครับ ถ้าถ้าเรามาถึงตัวนี้แล้วเนาะให้เราเข้าไปที่ด้านในนะท่านผู้ชม ไอตรงจุดขายเบ็ดสิบห้าล้านนะครับตรงจุดนั้นเลยครับ อ่าท่านผู้ชมถ้ำนี้นะครับถ้ำนี้ ส่วน เอ็น พี ซี ที่แจกภารกิจทำเบ็ดใหม่เนี่ยมันอยู่ด้านบนเลยนะครับเห็นสะพานด้านบนไหมด้านบนนั้นเลยก็เดินขึ้นมาทางนี้ท่านผู้ชมนี่ครับเดินขึ้นมาทางนี้เลย แล้วก็กระโดดจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ นี่ท่านผู้ชม ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบ็ดใหม่อีกจุดหนึ่งเนาะสามารถมารับ quest ได้ตรงนี้เนาะพี่ก็ทำไปสองภารกิจแล้วเนาะภารกิจที่สามที่บอกเลยว่ายากมากนะผม ยากมากๆ มันต้องใช้ไอ้ตัวนี้ด้วยท่านผู้ชมไอ้ตัว Totem Starfall ในการเปิดให้มันติดกลายพันธุ์ของไอ้ตัวโนวาท่านผู้ชมบอกเลยว่าภารกิจนี้ยากสุดๆไอ้ตัวนี้มันต้องไปตกวอลนัทท่านผู้ชมวอลนัท frozen เนาะวอลนัทแช่แข็งครับผมแล้วก็ติด sparking แล้วก็ติดกลายพันธุ์โนวาด้วย เดี๋ยวพี่สอนแล้วกันเนาะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถไปตกที่ไหนได้นะสำหรับภารกิจอันนี้นะครับผมแล้วก็มันมีโค้ดมาใหม่หนึ่งโค้ดท่านผู้ชม โค้ดใหม่เนี่ยก็จะเป็น skin ของเบ็ดอันนี้นะครับ เบ็ดที่เราจะมาทำที่ quest นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันท่านผู้ชมนี่นะครับโค้ดใหม่ก็เป็นโค้ดนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ นี่ท่านผู้ชม ได้มาละ เป็นโค้ดของ skin เบ็ดใหม่เนาะอ่าท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะสำหรับมินิอัปเดตนี้นะครับผมก็คือมันมีเบ็ดใหม่ที่ต้องทำ quest เนี่ยคือสองเบ็ดนะครับผมแล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งก็หาได้จากไอตัว black market นะครับผมเบ็ด สามพัน ล้านอันนั้นพี่รีวิวไปแล้วเนาะใครยังไม่ดูไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ เบ็ดสามพันล้านเป็นอะไรที่แบบดีมาก ตังค์พี่ไม่พอ พี่มีแค่หนึ่งพันห้าร้อยล้านเอง เป็นอะไรที่แบบเสียดายมากท่านผู้ชม เบ็ดเทพมากๆเลยนะครับสำหรับไอตัวเบ็ดสามพันล้านเนาะ แต่เอาจริงพี่ก็ว่ามันแพงอยู่เหมือนกันนะ อ่าโอเคท่านผู้ชมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมสองเบ็ดใหม่แล้วก็หนึ่งอควาเรียมนะครับผมสามารถไปเก็บปลาได้ มีแค่นี้จริงๆ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมพี่จะมาทำคลิปสอนหาเบ็ดท่านผู้ชม ว่าเราต้องไปตกปลาที่ไหนกลายพันธุ์อะไรใช้เบ็ดอะไรในการตกนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าเนาะรอชมได้เลยนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายก็ก่อนไปจริงๆท่านผู้ชมขอแถมอีกสักหน่อยนึงแล้วกันเนาะก็ไอปลาเนี่ยที่เราตกได้จากอีเวนต์แอดมินเนี่ยตอนนี้เราสามารถเปิดขายแบบไอ้นี่ได้แล้วนะท่านผู้ชม นี่นะครับ สามารถเปิดตัวนี้เพื่อกดขายได้แล้วเนาะกดขายทั้งหมดได้เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเราเปิดตัวเนี้ยปลาระดับ special เนี่ย ก่อนหน้านี้มันไม่มีใช่ไหมครับแต่ตอนนี้สามารถทำได้แล้วเนาะไม่ต้องไปยืนขายตัวนี้ทีละตัวละ ปกติถ้าแบบมันมีปลา special เนี่ยเราต้องถือใช่ไหมแล้วก็มากดขายทีละตัว นี่เพื่อความรวดเร็วเนาะตอนที่แบบมันมีอีเวนต์อะที่มันเป็นรูปทองอะไรเงี้ยขายไม่ทันมาเปิดตรงนี้แล้วก็ขายรูดไปเลยท่านผู้ชม รูดตุ้มเดียวรวยรู้เรื่องท่านผู้ชมแล้วก็ไอตัวอีเวนต์ไฟฟูเนี่ยท่านผู้ชม มันยังเล่นได้อยู่นะเขาเรียกอะไรนะอีเวนต์ฮาโลวีนครับยังเล่นได้อยู่ถึงวันอังคารนะครับสามารถดูได้จากตรงไอตัว อัลบั้มปลานะครับ เนี่ย อีกหนึ่งวันอีกกับอีกสิบห้าชั่วโมงนะผู้ชมน่าจะจบประมาณวันจันทร์เนาะเหลืออีกวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายแล้วก็ quest Goblin เนี่ยมันยังสามารถตามหาได้อยู่นะท่านผู้ชม สำหรับ quest Goblin เนาะเนี่ย มันยังขึ้นโชว์อยู่ นี่นะครับ quest Goblin ยังขึ้นโชว์อยู่แต่บางคนบอกว่า กอบลินไม่เกิดแล้วมันจะเกิดอยู่ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเซิร์ฟน้องมัน bug หรือเปล่านะแล้วก็เวลาไอตัวบอสตัวนี้มันเกิดท่านผู้ชมไอตัวบอสจอเนี่ย เวลาเกิดมันมีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ขึ้นโชว์มาบนนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันโชว์ทั้ง บนหน้าจอเนี่ยท่านผู้ชม มีแจ้งเตือนเนาะมีเสียงด้วย ตกใจมากนะผู้ชม <laughs> เวลามันเกิดทีนะมันจะเป็นเสียงคล้ายๆคนเป่าขลุ่ยอ่ะ อันนี้ท่านผู้ชม โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นของแถมของแถมท่านผู้ชมก่อนที่จะจบคลิปครับอ่าโอเคไปจริงแล้วท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปนี้จริงๆละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย